คลิปนี้เปรียบเสมือนการแชร์ประสบการณ์ ฉะนั้นแล้วสามารถแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับ นี่คือตู้ banner กาชาครึ่งหลังจันทราที่หนึ่งน้อง Aino Dori Sucrose นี่คือสี่ดาวหน้าปกตู้ตัวละครส่วนสี่ดาวขึ้นปกตู้อาวุธก็เป็นประเภทหลุด
ส่วน
rate ทั้งหมดสำหรับตู้ตัวละครน่ะน้อง
ส
Aino กับ Sucrose อะผมมองว่าดี
น้องโดริก็อาจจะเป็นของดีสำหรับสายอวย
ส่วนสี่ดาวตู้อาวุธนั้นสำหรับคนที่เล่นมานานคือมีเกลื่อน ไอ ดี เลยครับ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตำรากอริล่าอยู่กับเกม Genshin Impact และพินิจคนนี้คนเดิมเช่นเคย คลิปนี้มาอยู่กันในคอนเทนต์ขาประจำของช่องเรามองแค่สี่ดาว แล้วทำไมจึงเลือกพูดเลือกมองเฉพาะสี่ดาว ก็เพราะว่าสี่ดาวมันมีแต่ความไม่แน่นอน เรามีการันตีอยู่ในมือใช่ว่าเราจะได้สี่ดาวสิ่งที่เราต้องการ บวกกับสิ่งห้าดาวคุณค่าของแต่ละคนน่ะให้ค่าสิ่งนั้นน่ะไม่เท่ากัน ถึงผมจะบอกว่าห้าดาวสิ่งนั้นมันไม่ดีอย่างนั้นมันไม่ดีอย่างนี้ แต่ถ้าเกิดคุณรักคุณชอบในห้าดาวสิ่งนั้นก็กดไปเถอะครับ กดในสิ่งที่รักเล่นในสิ่งที่ชอบมันคือหนึ่งในความสุขที่เราหาได้จากการเล่นเกม Genshin Impact ครับ Richman Shop กลับมายิ่งใหญ่กว่าเดิมที่งาน Thailand Game Show สองพันยี่สิบห้า พบเจอเหล่าสตรีมเมอร์ชื่อดังคับคั่งที่บูธพร้อมพบปะถ่ายรูปแจกลายเซ็นแบบ exclusive และกองทัพเหล่า player สุดฮอตชื่อดังมากมายที่รอต้อนรับแบบจัดเต็มนับสิบที่บูธตอกย้ำความเปย์ทุ่มเทของรางวัลกว่าครึ่งล้านบาทกับกิจกรรมอัดแน่นตลอดทุกวัน และกิจกรรมลับแจกของสุดพิเศษจาก Ragnarok Genesis ห้ามพลาดความยิ่งใหญ่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า ตุลาคมนี้ที่ศูนย์การประชุมสิริกิติ์พบกันที่บูธ Richman Shop เช่นเดิมครับผมจะขอพูดถึงสี่ดาวขึ้นปกตู้ตัวละคร limited ก่อนน้อง Aino ตัวละครสี่ดาว vision น้ำสังกัดภูมิภาคนอตคลายตัวละครตัวนี้ผมพูดแชร์ประสบการณ์ได้ไม่เต็มปากเท่าไหร่นะเพราะช่องของเราเป็นช่องแนวแชร์ประสบการณ์และส่วนตัวผมเองผมยังไม่ได้ลงทุนกับน้อง Aino เลยแต่ก็อาจจะไม่ต้องพูดอะไรเยอะเท่าไหร่เพราะน้องเป็นตัวละครแจกฟรีเมื่อเราเดินไปส่งน้องอิเนสฟ้ากลับไปหาน้อง Aino รู้สึกว่าจากตรงจุดนั้นคือไม่นานแล้วครับเราก็จะได้น้อง Aino มาฟรีๆหนึ่งตัวละครครับเดี๋ยวขอพูดแบบคร่าวๆแล้วกันน้อง Aino ถ้าเกิดเรามีแค่ ซี ศูนย์ น้องจะเป็นตัวละครที่ทำ damage ธาตุน้ำนอกสนามที่สามารถเพิ่มลัคนาจันทร์ได้และจะส่งประสิทธิภาพมากขึ้นเมื่อลัคนาจันทร์ของทีมเป็นแบบจรัสแสงจากที่ไปดูรายละเอียดมาคือสรุปได้แค่นี้เลย ซี ศูนย์ ของน้องอ่ะนอกจากความน่ารักแล้วคือความสามารถไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่แต่เมื่อเรายิงปลดซี่ยิงปลด constellation ยิงปลดกลุ่มดาวขึ้นไปความสามารถที่เพิ่มเข้ามามันส่งเสริมให้ตัวละครตัวนี้น่าลงทุนมากขึ้นครับแต่ว่านะครับคำว่าน่าลงทุนมากขึ้นกรณีที่คุณไม่ได้มีความสนใจในปฏิกิริยาธาตุชาร์จจันทราชาร์จไฟฟ้า งอกเงยจันทราหรือว่างอกเงยคำว่าหน้าปั้นหรือน่าลงทุนมากขึ้นมันก็จะ
คำ
drop ลงมาครับ ถ้าเกิดจะเล่นจริงๆ กรณีแบบนี้หาเพียงแค่ ซี สอง พอครับ เอาแค่แชร์ค่าชำนาญธาตุได้กับมี damage ธาตุน้ำนอกสนามเพิ่มเติมก็พอครับสี่ดาวขึ้นปกลำดับที่สองน้องซูโครสน้องซูโครสตัวละครสี่ดาว vision ลมสังกัดภูมิภาคมอนสตาร์สำหรับผมน้องซูโครสเป็นตัวละครสาย diver ที่เก่งมาก เพราะเป็นตัวละครธาตุลมเลยสามารถใส่เซตซีลมลดต้านทานธาตุได้ เพราะเป็นตัวละครสื่อเวทเลยโจมตีปกติเป็นความเสียหายธาตุแถมสื่อเวทในเกมนี้ของดีมันมีเยอะ ไม่เพียงแค่นั้นความสามารถในการรวบก็มีแชร์ค่าชำนาญธาตุก็ทำได้ดี และถ้าเกิดเรามีสีที่หกยังสามารถเพิ่มโบนัสความเสียหายธาตุได้ด้วยครับ ด้วยหลายสิ่งหลายอย่างที่กล่าวไปนี้มันเชิดชูให้ตัวละครตัวนี้ กลายเป็นตัวละครสี่ดาวสาย diver ที่ดีอีกหนึ่งตัวละครครับสำหรับใครที่ไม่รู้ว่าสาย diver คืออะไรก็คือผู้ชี้นำ damage นอกสนามอยู่บนสนาม และคอยทำหลาย ๆ สิ่งหลาย ๆ อย่างให้ตัว damage นอกสนามมีความสะดวกสบาย หรือสามารถสร้าง damage ได้มากขึ้นครับสำหรับสาย diver ส่วนใหญ่ damage ส่วนตัวมีไม่มากหรือแทบไม่มีเลยด้วยซ้ำทำให้ damage ของทีมมันจะไปอยู่กับอีก สาม ตัวละครที่เหลือ ถ้าเกิด สาม ตัวละครที่เหลือเราลงทุนได้ไม่มากเท่าไหร่ความเก่งของทีมมันก็จะไม่มากตามไปด้วยเท่านั้นครับ ขึ้นปกท้ายสุดแม่ค้าเสียงแหลมโดริโดริตัวละครสี่ดาว vision สายฟ้า สังกัดภูมิภาคสุเมรุ น้องโดริเป็นตัวละครสาย heal ที่สามารถทำ damage ธาตุสายฟ้าจากนอกสนามได้ การ heal ของน้องคำนวณ damage ตามค่าพลังชีวิต ส่วนการทำ damage ธาตุสายฟ้าจากนอกสนามจะคำนวณตามค่าพลังโจมตีคำนวณตามค่าพลังโจมตีไม่พอแถมตัวคูณค่อนข้างน้อยอีก ส่งผลให้การทำ damage นอกสนามของโดริเลยเปรียบเสมือนการแปะธาตุเท่านั้นไอความย้อนแย้งตรงจุดนี้ผมไม่ค่อยติดเท่าไหร่แต่วิธีการ heal ตัวละครบนสนามด้วย skill ulti ของน้อง มันเป็นแบบเชื่อมโยงกับยักษ์ในตะเกียงจินนี่ ระยะการเชื่อมโยงก็ถือว่าไม่กว้างมาก เมื่อการเชื่อมโยงขาดลงเมื่อไรมันก็หมายถึงการ heal ขาดลงเมื่อนั้น และเส้นเชื่อมโยงที่ว่านี้เมื่อมันไปโดน monster มันก็สามารถทำ damage ธาตุสายฟ้าใส่ monster เหล่านั้นได้ ก็ต้องชื่นชมเลยนะครับว่ามันเป็นวิธีการทำ damage นอกสนามที่แปลกใหม่ไม่เหมือนใคร ปริมาณการ heal ก็อยู่ในเกณฑ์ที่น่าพอใจ แต่มันดันแปะธาตุสายฟ้าใส่ตัวละครที่กำลังเชื่อมโยงกับมันอยู่ครับ ซึ่งตรงจุดนี้มันคือหนึ่งในข้อจำกัดในการเล่นตัวละครตัวนี้ การแปะธาตุแบบนี้มันทำให้ monster สามารถทำปฏิกิริยาธาตุใส่เราได้ง่ายมากขึ้น ตัว heal บนสนามที่มีข้อจำกัดเรื่องการแปะธาตุภายในเกมนี้มันไม่ได้มีเพียงแค่น้องโดริคนเดียว เท่าที่ผมนึกออกก็จะมีน้องบาบาร่าและก็น้องเบนเน็ต โดยเฉพาะน้องเบนเน็ตที่มีการแปะธาตุใส่ตัวละครตลอดเวลา มันคือคล้ายคลึงกับการแปะธาตุของโดริมาก แต่ประโยชน์ที่ได้มาคือมันเทียบกันไม่ติดเลยครับ โดริให้แค่การ heal ที่มีการแปะธาตุตัวละคร แต่เบนเน็ตถึงจะมีการแปะธาตุตัวละคร แต่ก็ให้ทั้งการ heal และพลังโจมตีที่มากล้นครับ ถ้าไม่รักไม่ชอบในตัวน้องจริงๆนะปัจจุบันนี้อยากจะหาตัวละครสาย heal ดีๆ เข้าทีมสักตัวหนึ่ง ตัว heal สี่ดาวก็ค่อนข้างจะมีให้เลือกใช้ แล้วทำไม เราต้องไปเลือกใช้ตัวละครที่มีข้อจำกัดแต่ให้ผลลัพธ์เพียงเท่านี้อย่างน้องโดริด้วยครับ อย่าพึ่งขาดตอนต่อเนื่องกันด้วยขึ้นปกสี่ดาวตู้อาวุธ limited ปกติสี่ดาวขึ้นปกผมจะจัดเป็นสองประเภทและสี่ดาวขึ้นปกรอบนี้ถูกจัดไว้ในประเภทที่สองทั้งหมดนั่นก็คือประเภทไม่
และ
limited นิยามง่ายๆประเภทนี้มันมีโอกาสออกได้จากตู้ถาวรครับเริ่มกันด้วยสามชิ้นแรกถือโอกาสพูดรวบเลยแล้วกันดาบใหญ่หอกและก็สื่อเวทในตระกูลฟาโบนิสปันตัวละครสาย support นึกอะไรไม่ออกใส่ฟาโบนิสไปก่อนนั้น
มันเป็นวลีที่นิยามอาวุธตระกูลนี้ไว้ได้ค่อนข้างตรงเลยครับ
สำหรับอาวุธตระกูลนี้ในหมวดหมู่สี่ดาวด้วยกันจะให้ base พลังโจมตีกลางๆค่อนไปทางต่ำทำให้ไม่ค่อยเหมาะกับตัว
ทำ
damage หลักหรือตัว damage นอกสนามเท่าไหร่เว้นเสียว่าตัว damage หลักหรือตัว damage นอกสนามที่ว่านั้นมีการคิดคำนวณความเสียหายตามค่าพลังอย่างอื่นหรืออาจจะคิดคำนวณตามค่าพลังโจมตีแต่ดันมีค่าพลังอย่างอื่นเข้ามาแทรกเสริมเพิ่มเติมอยู่ด้วยครับแม้ว่าอาวุธตระกูลนี้ให้
หรือ
base พลังโจมตีมากลางๆค่อนไปทางต่ำแต่กลับให้ค่ารองเป็นค่าฟื้นฟูพลังงานและให้มาค่อนข้างที่จะสูงรวมไปถึงเอฟเฟกต์ของอาวุธตระกูลนี้มันจะเปิดโอกาสให้ตัวละครที่ใส่สามารถ drop อนุธาตุได้เพิ่มเติมเมื่อตัวละครตัวนั้นยืนอยู่บนสนามและไปสร้างความเสียหายติด critical ได้สำเร็จครับและด้วยค่ารองและเอฟเฟกต์แบบนี้นี่แหละครับทำให้ตัว damage นอกสนามหรือตัวละครสาย support ที่ใช้พลังงานธาตุในการกด skill ulti เพื่อทำ damage นอกสนามหรือ support ทีมเป็นหลักค่อนข้างสะดวกสบายมากขึ้นเมื่อใส่อาวุธของตระกูลนี้ครับแต่อย่างไรก็ตามเราต้องไปดูแยกชิ้นอีกทีนะครับเอฟเฟกต์ของอาวุธตระกูลนี้มันจะเหมือนกันแต่ base พลังโจมตีและค่ารองที่เป็นค่าฟื้นฟูพลังงานอาจจะให้มาที่ไม่เหมือนกันบางเล่มให้ base เยอะแต่ให้ฟื้นฟูน้อยบางชิ้นก็ให้ base ต่ำไปเลยแต่ฟื้นฟูโคตรสูงถ้าเกิดคุณอยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติมหรืออยากให้ผมพูดแบบเจาะจงชิ้นผมมีทำคลิปไว้แล้วลองเข้าไปรับชมได้เลยนะครับอีกสองชิ้นที่เหลือก็มีพูดไว้แล้วในคลิปนั้นด้วยเช่นกันฉะนั้นแล้วในคลิปนี้ผมจะขอพูดสรุปแบบสั้นๆนะครับธนู reskill ธนูที่ให้ base พลังโจมตีมากลางๆค่อนไปทางสูงมีค่ารองเป็นค่าฟื้นฟูพลังงานให้มาไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่แม้ว่าอาจจะให้มาไม่ค่อยเยอะแต่กลับเปิดโอกาสให้ผู้ใส่ที่อยู่บนสนามเมื่อผู้ใส่ที่ว่านั้นไปสร้างความเสียหายจากการกด skill ธาตุได้สำเร็จตัวธนูมันจะเปิดโอกาสให้ผู้ใส่สามารถใช้ skill ธาตุนั้นได้อีกหนึ่งครั้งครับซึ่งการใช้ skill ธาตุซ้ำได้มันก็จะหมายถึงเราก็มีโอกาสสร้างอนุธาตุเพิ่มขึ้นได้หรืออาจจะไปบั่นทอนจุดอ่อนเรื่อง cooldown skill ธาตุของตัวละครตัวนั้นการได้สัมผัสกลุ่มดาวบางตัวละครแบบมโนหรือเปิดแนวการเล่นใหม่ๆในการใช้ skill ธาตุของตัวละครตัวนั้นครับชิ้นท้ายสุดดาบไลออนลออาวุธที่ให้ base พลังโจมตีห้าร้อยสิบและมีค่ารองเป็นค่าพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์ให้มาค่อนข้างดูดี สี่สิ สิบเอ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ส่วนเอฟเฟกต์นั้นจะทำให้ผู้ใส่สร้างความเสียหายแก่
ส่วน
monster ที่ได้รับผลกระทบจากธาตุไฟแล้วก็ธาตุสายฟ้าได้มากขึ้นครับ ก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเล่มประจำตัวของน้องเคอร์ชิงแล้วก็เจคอรีน แต่ที่จริงแล้วจะไปใส่ให้กับตัวไหนก็ได้ ถ้าเกิดตัวละครตัวนั้นคำนวณ damage ตามค่าพลังโจมตี และไปโจมตีใส่ monster ที่ได้รับผลกระทบจากธาตุตามเงื่อนไข แต่ผมเชื่อว่าคนส่วนใหญ่มักจะไปใส่ให้กับตัวละครที่สามารถเคลือบธาตุได้ตรงตามเงื่อนไขครับ มาอยู่กันช่วงท้ายสุดสรุปและก็ผลคะแนน มองแค่สี่ดาวไม่มองห้าดาวตู้ตัวละคร limited น้อง Aino ต้องเปิด C ถึงจะเก่งและจะเก่งมากในเฉพาะบางทีมเท่านั้น ส่วนน้อง Sucrose ในสายตาผมคือเก่งมากโดยเฉพาะในตำแหน่ง driver ส่วนน้องโดริแม่ค้าเสียงแหลมของเราด้วยข้อจำกัดที่น้องมีและผลประโยชน์ที่ได้จากน้อง ถ้าเกิดมองในสายตาของคนที่ไม่ได้อวยน้อง นี่คือหนึ่งในตัวละครที่ไม่ค่อยน่าลงทุนเท่าไหร่ครับ มองแค่สี่ดาวไม่มองห้าดาวตู้ตัวละคร limited เต็มสิบมาผมจะให้อยู่ที่ประมาณเจ็ดคะแนนครับ เพราะส่วนตัวผมมีทีมที่น้อง Aino สามารถไปทำประโยชน์ได้อย่างเต็มที่ แต่ในกรณีที่ผมไม่มีทีมที่ว่านี้ เต็มสิบในรอบนี้ผมจะหักเหลือเพียงแค่ ห้าถึงหก คะแนนครับ มองแค่สี่ดาวไม่มองห้าดาวตู้อาวุธ limited สำหรับมือใหม่ที่เล่นเกมนี้ได้ไม่นานสี่ดาวขึ้นปกรอบนี้ หลายๆชิ้นนะเรามีโอกาสได้ใช้งานแน่นอน แต่เมื่อเราเล่นเกมนี้ไปนานๆสี่ดาวทุกชิ้นที่ขึ้นปกอยู่นี้ เราอาจจะได้พวกมันมาชนิดที่ว่าเหลือกินเหลือใช้ เพราะมันมีโอกาสออกได้แบบทุกตู้กาชาครับสำหรับมือเก่าว่าตู้อาวุธไม่ค่อยคุ้มค่าเปิดเท่าไหร่ แต่สำหรับมือใหม่มองแค่สี่ดาว เต็มสิบผมจะให้อยู่ที่ประมาณเจ็ดคะแนนไม่เกินแปดคะแนนครับ อย่างไรก็ตามสิ่งที่ผมพูดไปคะแนนที่ผมให้ไปมันเกิดจากความคิดของคนทำคลิปเพียงแค่คนเดียวเท่านั้น แล้วคุณล่ะครับ มองสี่ดาวรอบนี้คิดเห็นสี่ดาวรอบนี้อย่างไรกันบ้าง สามารถเขียนคอมเมนต์มาแชร์ประสบการณ์บอกกล่าวกันได้เลยนะครับ ภายในคลิปผมอาจจะมีพูดเร็วไปบ้าง พูดผิดไปบ้างหรืออาจจะมีเสียงภายนอกมันแทรกอยู่บ้าง ผมก็ต้องขออภัยไว้ณคลิปนี้ด้วยมากๆเลยนะครับสำหรับใครกำลังคิดจะเติมเกมก็อย่าลืมคิดถึงร้าน Richman Shop นะครับ ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ